สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Rang Garage นะครับ ที่นี่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ครับ อยู่แถวหน้าเซ็นทรัลนะครับ นี่ครับ ใครผ่านเซ็นทรัลเลี้ยวขวาที่จะเข้าสตรีมารดาตึกใหม่นะครับ และก็ตรงไปหน้าสตรีมารดา และก็เลี้ยวซ้ายเข้าเซเว่น แล้วก็เข้าซอยตรงนี้เลยครับกับ Rang Garage นะครับ ร้านเปิดทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ที่นี่เขามีอาหารคาวหวานครบเซตนะครับ ให้มาที่นี่เลยครับผมกับ Rang Garage นะครับ อันนี้จะพามาดูเมนูอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็น Rang Garage คาเฟ่จันทบุรีครับ ร้านเปิด 7 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ อันนี้คือเบอร์โทรนะครับ อันนี้เขาก็มีอาหารคาวที่นี่เขาก็มีเฉพาะเมนูยำ ข้าวกะเพรา ข้าวกระเทียม และข้าวผัดนะครับ แล้วก็มีของทอดนะครับ คอหมูย่าง ปีกไก่ทอดเกลือนะฮะ เกี๊ยวหมูนะฮะ เกี๊ยวทอดนะฮะ อันนี้จะเป็นอาหารที่ขายเฉพาะในร้านทั้งหมด แล้วก็พวกยำ แล้วก็พวกข้าวนะฮะ เขามีแต่เมนูข้าวกะเพรา ข้าวกระเทียม ข้าวผัดนะครับ มีแค่สามเมนูข้าวนะครับ ผัดพริกแกง ผัดผักไม่มีครับ มีแต่ข้าวกะเพรา ข้าวผัด ข้าวกระเทียม ภายในร้านนะครับ สวยงามนะฮะ แอร์เย็นนะฮะ เขาบอกว่าที่เนี่ย ใครนำรถมาที่จะมาล้างรถก็ล้างนะครับ ล้างรถที่นี่ราคาเริ่มต้น 800 นะฮะ อันนี้จะเป็นการแต่งฮาโลวีนนะฮะ โอ้ ฮาโลวีนครับ
มีค้างคาวด้วย
นี่ครับ
โอ้ แอบโคตรเนียนเลย
อันนี้ ใกล้จะถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะฮะก็วันฮาโลวีนนะฮะ นี่ครับ ที่นี่บริการล้างรถนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีภายในนะครับ หมายถึง ลานจอดรถนะฮะก็จอดข้างในตรงนี้ได้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็สะดวกเข้าร้านแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้อาหารมาแล้วครับผม ว้าว
นิ่ม
แล้วก็ยำ เส้น
วิธีทำให้มันอร่อยก็คือทำอะไรสักอย่าง
หมูสับนะฮะ นี่ฮะ ยำเส้นหมูสับนะฮะ
ก็แบบว่าข้าวมันแข็งเหมือนน้ำแข็งเหรอ
ตก ร้านนี้
เราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เราดูในอนาคตได้
กะเพรา
แล้วก็เปอร์สามารถ เราสามารถดูได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เผ็ดไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ กะเพรา นี่ครับ
เหมือนว่าในฝันเราอะ
ไม่ผิดหวังครับอร่อย
เหมือนในฝันเราบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็
ร้านเนี้ย
สมมติว่ามีคนหนึ่งเดินไป
ไม่ผิดหวังครับอร่อยเลย
คนในฝันเราเราก็สามารถหยุดตรงนั้นได้ ไม่มันขาดเลย
ครับ
ไม่มีข้าวอ่ะ
แบบนึง
ก็แม่สั่งข้าวให้แล้ว
อาหารร้านเนี้ยทำน่ากินทุกเมนู ครับอันนี้คือปีกไก่ทอดนะฮะมีน้ำจิ้มผสมจิ้มซอสนะฮะจิ้มซอสดีกว่า ไม่เป็นรสชาติ
มาเปเปอร์มาข้าวมาแล้วลูก กินข้าว นั่งลงกินข้าว
One hour later.
ครับเฮ้ยเฮ้ย
อย่างหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเท่อะ
เร็วๆ
ฟักทองไฟเฮ้ย ไม่ผิดหวังเลย <laughs> โอ้ยนี่ไง <laughs> ไอศครีม ไอศครีม อันนี้เป็นไอศครีมรสชาไทย อ่า ก็ละ25 บาทครับ ไอศครีมชาไทยครับ เป็นเกล็ดน้ำแข็งม่วงๆอย่างนี้เลยครับผมชอบ